ความสำเร็จทุกอย่างเนี่ยท่านก็จะบอกว่าเกิดจากบาทฐาน คือต้องมีในเรื่องของสมาธิเข้ามาเกี่ยวข้อง จากนั้นในขณะที่นั่งสมาธิเราจะศีลบริสุทธิ์อยู่แล้วนะคะ มันก็เลยทำให้ตรงนี้มองว่าศีลก็บริสุทธิ์ สมาธิก็ทำไม่เหินห่างจากฌานญาณ และต้องวิปัสสนา ตัวนี้ก็ทำนะ และจะต้องเป็นผู้ปลีกวิเวกจากทางโลก ก็คือเหมือนที่เราเนี่ยมีเวลาตรงนี้ในการมาแบ่งปันธรรม ในการมาแชร์ประสบการณ์ธรรม ในการที่จะมาร่วมกันฝึกปฏิบัติธรรม ถ้าถามว่าพี่วันรู้ได้ไงว่าสไตล์พี่วันทำแบบนี้มันใช่ของจริง พี่วันก็ต้องบอกนะคะว่าตัวพี่วันก็เรียนรู้เหมือนกับน้องๆมานะ สิ่งไหนเรียนรู้แล้วดีก็บอกต่อกัน สิ่งไหนเรียนรู้แล้วไม่ดีพี่วันก็ตัดออกตั้งแต่มันไม่ดีนะ สัญญาณไหนลวงบางทีเนี่ย พี่วันก็รู้ว่าบททดสอบมันมี น้องจะต้องเจอ น้องก็จะต้องเจอนะ ถ้าถามว่าใครมีญาณมีฌานมีพลังตรงไหน อยู่ที่ว่าขณะนั้นน้องได้ญาณอะไร น้องเอาไปใช้กับใคร และน้องเนี่ยเคยประกาศตัวตนไหมว่าน้องจะสร้างบุญแบบไหน ถ้าพี่ประภัสสรเนี่ยต้องการสร้างบุญแบบสามารถที่จะแนะนำให้เขาเนี่ยมาฝึกในเรื่องการที่ให้คนที่เราเปิดกรรมให้หรือสแกนกรรมให้ตรงนั้นเนี่ยได้มาเป็นคนอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่เข้าสู่อริยะ จะต้องสอนเขาในเรื่องรักษาศีลห้า เมื่อรักษาศีลห้าแล้วเนี่ย สอนเขานั่งสมาธินะ อย่างน้อยๆให้ได้นะ เขาจะแก้ได้ของเขาด้วยไง เวลาสอนแบบนี้ 3 วิปัสสนานะ ศีล สมาธิ วิปัสสนาตัวเนี้ย แล้วก็ต้องหยอดไปด้วย อาชีพทุกวันทำอะไร อย่าไปทำอาชีพที่พ่อพระพุทธเจ้าบอกเป็นผลบาปหนักนะ ฆ่าคน ฆ่าสัตว์ ค้าอาวุธ ค้าสัตว์ ค้าคน แล้วก็ค้ายาพิษ ค้ายาเสพติด ที่ทำให้ขาดสติต่างๆ ตัวนี้เป็นอาชีพที่พ่อพุทธเจ้าว่าไม่ทำ เพราะทำไปแล้วมันจะไปถูกความเสื่อม ต่อให้เราทำได้รวยขนาดไหนสุดท้าย เงินตัวนั้นจะไม่ได้อยู่กับเราหรอก มันจะถูกผลาญไปทางอื่นนะคะ วันนี้ก็ที่ต้องมาบอกน้องตรงนี้ เป็นเพราะบางครั้งเนี่ย พี่วันเนี่ย มีประสบการณ์ในการอยู่กับคนที่เขามีทุกข์มา ร่วม10 ปีนิดๆละนะ แล้วก็ การเปิดกรรม ทุกอย่าง นะ เรา จะต้องเชิญเบื้องบน ทุกครั้ง เพื่อที่ให้การถ้าเกิดมาให้ท่านควบคุมกายวาจาใจเราจะได้ไม่ผิดพลาด แล้วเราก็จะไม่ได้แบบว่าถูกสัญญาณ ของคนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือเขาเรียกว่าตัวกฎแห่งกรรมตัวเนี้ยจากอีกคนหนึ่งที่เราเนี่ยอาจจะแบบว่า เหมือน ยังหาตัวเขาไม่เจอนะ ตัวนี้เราก็ต้องทำในลักษณะแบบ เหมือน ร่างนี้ให้ข้างบนยืมใช้ ความรู้สึกนึกคิดต่างๆที่ส่งมาขอให้เป็นความบอกกล่าวของท่านตัวเนี้ยเราจึงจะ ไม่ค่อย แรงมากหรือเหนื่อยมากนะ ของพี่วันเนี่ย เคยทำมาก่อนแล้วก็เกิดอาการเหนื่อยมากจนกระทั่งแบบ เหมือนย้อนชาติให้เขาอะ พอย้อนไปวันที่เขาเป็นงูเป็นพญานาคเนี่ยเลื้อยเราต้องเลื้อย แล้วคิดดูว่าพี่วันก็อวบๆอ้วนๆนะ แล้วก็ไม่เคยออกกำลังกายเงี้ย ไอ้พวกน้องพอเห็นเลื้อยเนี่ยมันรีบเอาน้ำมาแบบพรมน้ำให้พี่วันเหมือนเป็นๆนะจะได้เลื้อยง่ายเลื้อยคล่องโอ้โหเลื้อยจนเหนื่อยค่ะนะสุดท้ายก็จากนั้นมาก็คิดว่าโอ้โหแบบถ้าทำอย่างนี้ไปจน60ปีอย่างเงี้ยค่ะคงไม่ไหว หลวงพ่อคงก็เลยมาบอกว่าสอนทำสิ สอนให้คนไปนิพพานนะเจ๋งที่สุดละ นะ มาร้องไห้โอดโอยเจ็บปวดเนี่ยอยู่ทำไม ทำไมไม่อธิษฐานกลับนิพพาน นะมาสอนพี่วันก่อนอย่างนี้นะ พี่วันก็ปู่ก็สอนอยู่นั่นแหละมาช่วยลูกสินี่ลูกออกจากสัญญาณตัวนี้ไม่ได้ นะก็จะ เขาเรียกว่าอ้อนปู่นิดนึงอะค่ะ อ้อนแล้วก็มีการเพราะว่าตอนนั้นปู่ก็มา แต่เวลาปู่มานะจำไว้นะบางทีนะอยู่ๆก็จะอยากกินเจ เพราะว่าปู่อ่ะจะกินเจ เป็นปีเลยนะคะ แต่ว่าอิ่ม โอ้น้ำหนักนี่แบบว่าฮวบเลยนะลง10 กิโลเลย ลงจนแบบว่า แต่สามีก็บอกว่าก็ชอบนะเวลา ตัวผอมๆแล้วแบบว่ารู้สึกแบบว่า คือ เขามองว่าเราเนี่ย เหมือนทำงานทางจิตแต่ทำไมร่างกายเราเนี่ยมันเกิดอาการสะท้อนออกมาเป็นกรรมของคนนั้นคนนี้นี่แหละคือสิ่งที่ท่านเนี่ย เหมือนให้เกิดปาฏิหาริย์ตรงนี้ แต่ถ้าไม่ทำ มนุษย์มีความทุกข์เยอะ แล้วจะสอนทำได้ยังไง เพราะแต่ละคนมาเนี่ย มาด้วยอาการอยากให้เปิดกรรมทั้งนั้นเลยนะ แต่ทุกคนที่อยู่กับพี่วันทุกวันนี้ก็มีหลายคนที่ไม่ได้มาเพื่อให้เปิดกรรม แต่มาเพื่อที่จะ เหมือนให้ พี่วันเนี่ย รู้ว่าเขาติดขัดเรื่องอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวพี่วันก็ไม่ได้จะบอกได้ทุกคน อย่างบางคนมาปุ๊บเนี่ยคะแนนบุญตรงนี้ไม่ถึงไม่อะไรท่านก็บอกให้ไปรักษาศีลก่อน นะ ไม่ใช่เปิดได้ทุกคน นะ อันนี้คือสิ่งที่พี่วันเนี่ยต้องเอาตรงนี้มาเล่า เพราะวันหนึ่งเนี่ยน้องๆจะได้รู้ว่าอภิญญาบางอย่าง และความพิเศษเหนือมนุษย์บางอย่างมีจริง แต่ในความจริงตรงนั้นเนี่ยท่านจะปกป้องเราไหม ถ้าร่างพี่วันเหนื่อยมากๆเนี่ยพี่วันก็จะไม่เอาแล้ว คือต้องพักอะค่ะ แล้วน้องที่ใกล้ชิดพี่วันจริงๆจะรู้ว่าพี่วันนะใช้สรรพธาตุดินน้ำลมไฟตัวเนี้ยร่างกายตัวเนี้ย มาถ่ายออก พี่วันต้องไปแช่น้ำแล้วก็อธิษฐานให้น้ำตัวเนี้ย เป็นสรรพธาตุที่สามารถดึงเอา ความที่เป็นวิบากอะไรที่พี่วันเนี่ย นะไปรู้ไปเห็น ให้ถ่ายลงไปเพื่อให้ร่างของพี่วันเนี่ย ค่อยๆแบบว่าไม่เครียดหรือว่าเขาเรียกว่าไม่อยู่ใน under ของวิบากกรรมตัวนั้น เนี่ยคือการถ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่วันถึงบอกว่า คนที่เป็นหมอดู คนที่ไปเปิดกรรมทุกคนน่ะถ้าเราศีลไม่บริสุทธิ์จริงๆอ่ะ ค้างนะคะ ร่างกายค้างกรรมตัวนั้น แล้วก็การถ่ายเทโดยการนั่งสมาธิก็ดี หรือถ่ายออกทางพลังงานที่เป็นส่วนใหญ่พี่วันจะถนัดเป็นเรื่องของน้ำ แล้วก็ปิดกายวาจาใจ นะคะ ตัวนี้จะทำให้เราบริสุทธิ์เร็ว แล้วก็คืนสภาพของเขาเรียกว่าพลังกลับมาคืนเต็มกำลังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วัดท่าซุง พระอาจารย์หลายท่านนะคะ ก็ มักจะบอกว่าตัวพี่วันเนี่ย มีเต็มกำลัง พี่วันก็ไม่รู้ว่าเต็มกำลังอะไร แต่พี่วันเนี่ยเอาธรรมลงได้ แล้วเชิญท่านมาประทับอยู่ต่อหน้า แล้วก็ ขอพรท่าน ว่าขอให้หมุนพูดธรรม ให้ได้ ตามที่เขาถามอะค่ะ นะ แล้วน้องๆก็จะเคยเห็นว่าพี่วันเนี่ยบางทีเนี่ยโดนตรวจสอบธรรมเนี่ย หรือว่าเชิญธรรมตัวเนี้ย คือไม่เคยต่ำกว่า2 ชั่วโมงอะค่ะ แล้วมีวันหนึ่งอะ4 ชั่วโมงครึ่งเลย ซึ่งอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง แต่ไม่ได้อยู่ในเขตของวัดท่าซุงนะคะ อยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในจังหวัดนั่นแหละ แล้วก็พี่วันก็ รู้มาว่า พระอาจารย์ท่านนี้นะ คือท่านยังเก็บความสงสัยอะค่ะ ว่าทำไมพ่อพระพุทธเจ้านะทำไมจึงเลือกร่างผู้หญิงคนนี้อยาก แล้วก็น้องๆก็น่ารักนะจากการที่แต่ก่อนท่านอาจจะ เหมือนดุไม่เชื่อ แล้วก็พยายามทดสอบอะแต่พอเชื่อว่าพี่วันทำตรงนี้ได้ จากนั้นน้องๆในกลุ่มของพี่วันเนี่ยนะ จะเป็นเหมือนกับที่สนใจของท่านทันทีเลยนะเวลาท่านนู่นนี่นั่นท่านพี่วันไม่ให้เบอร์ใครง่ายๆนี่พี่วันบอกตรงๆนะท่านก็จะติดต่อผ่าน น้องคนนี้หรือ ท่านพันเอกนี้นู่นนี่นั่นเพื่อจะถาม ว่าทำไมจึงมาอยู่ในกลุ่มพี่วันได้เป็นผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าท่านตอบกันยังไงนะแต่ณวันหนึ่งนะ เหมือนที่น้องๆพยายามปกป้องพี่วันอะถ้าพี่วันโดนเชิญญาณเยอะเกินไป นะ สิ่งที่เป็นเหนือธรรมชาติตัวเนี้ย จะทำให้ร่างของพี่วันตัวเนี้ย มีการอ่อนกำลังเป็นช่วงๆเพราะว่ามันเป็นลักษณะที่จะต้องอยู่ในท่าเดิมเวลาพี่วันบอกนะว่าตอนที่ท่านเชิญพี่วันไปที่วัดท่าซุงอะ ตรงที่ที่หนึ่ง พี่วันก็ต้องทำสมาธิ ใช้กรรมฐานสมาธิอย่างเดียวแล้วก็ทำตัวเบาๆใจเบาๆแล้วก็บอกว่าหนูโดนทดสอบแล้วเจ้าค่ะ <laughs> เพื่อไม่ให้ท่านปรามาสหนูหนูก็ไม่ได้โกรธท่านปรามาสท่านนะช่วยมาทำให้จบกิจด้วยเถิดเจ้าค่ะเดี๋ยวก็จะมีมาเองทำก็จะลงเองนะ แล้วสิ่งที่แบบว่าพี่วันเชื่อ ว่า ปู่ต้องการประกาศตัวพี่วันน่ะว่า จะให้พระลดตัวตนตรงนี้ว่าผู้หญิงคนนี้ก็ทำได้ วันหนึ่งคนขับรถของหลวงพ่อฤาษีลิงดำอยู่ตั้งแต่รุ่นหนึ่งอะค่ะ มาโผล่ตอนท้ายสุดแต่พี่วันรู้ว่านั่นน่ะ ปู่ไปยืมร่างของคนขับรถที่ให้ท่านไปไหนตอนไหนอะ แล้วก็บอกนะ คำหนึ่ง อะไรสิ่งดีๆที่มาแล้วประทับใจก็เก็บนำไปใช้เถิดอันไหนที่ไม่มีประโยชน์แล้วรู้สึกไม่ดีให้ทิ้งไว้ที่วัดนี้แหละลูกพี่วันเลยรู้สึกเลยว่าโห หลวงพ่อฤาษีลิงดำน่ารักมากเลยเพราะคิดในใจโอ้ยไม่มาอีกแล้ววัดนี้ <laughs> คิดไว้ในใจตั้งแต่โดนปรามาสนะคะเพราะคิดว่าจะไม่อยากตอบอะไรแล้วซุ่มกันกับน้องๆด้วยนะ อัดไปเพื่อสอนคนอื่นนะว่าอย่างนี้ตัวพี่วันน่ะถูกสอนมาจากข้างบนแล้วพี่วันก็ไม่รู้ว่าจะตรงกันไหม กับที่มาเรียน อันนี้คือเรื่องจริงๆอ่ะเป็นคนที่น้องชวนอยากให้พี่วันไปเพราะพี่วันเนี่ยเป็นเหมือนพี่เบิ้มที่แบบชอบสัมผัสอะไรได้แล้วเขามั่นใจว่าถ้าพี่วันไปด้วยเนี่ยพ่อจะไปด้วย ประมาณเนี้ยยังไงก็คือเหมือนเขา อบอุ่นนะคะแล้วความอบอุ่นตัวเนี้ยตัวพี่วันไม่เคยไปไงฮะ พี่วันก็เลยอยากจะบอกว่าใครที่ปรามาสพี่วัน ที่วัดท่าสุงท่านก็เอาตอนนั้นเลย นะชื่อน้องไหม เป็นแบบมีองค์เป็นพ่อนเรศวรนะสุดท้ายก็ได้มาสารภาพผิดกับพี่วันหน้าโบสถ์แล้วก็สุดท้ายเนี่ยพี่วันก็บอกทุกคนโหเห็นเงาเขาเต็มเลยนะพี่วันก็ไม่อยากจะเชื่อตรงนี้แต่พี่วันก็เชื่อล้อล่างพี่วันเนี่ยคือตอนนั้นเข็ดเลยค่ะไม่อยากไปวัดนี้อีกเพราะกลัวท่านอาจารย์เนี่ย จะจับไปทดสอบอีกเพราะว่านะออกมาจากห้องน้ำปุ๊บเนี่ย นะ คุณพ่อ นะท่านพันเอก ครอบครัวสุภาษีนะ ท่านก็แบบว่าเฮ้ย คุณวัน พี่วันครับอาจารย์โทรมาตามให้พี่วันเนี่ย คือพี่วันเนี่ย จะขอเอาน้องเนี่ยเข้าไปในเขตที่หนึ่งที่มันเป็นเหมือนมิติลับอะค่ะถ้าใครอยู่ตรงนั้นพี่วันเชื่อว่าเปิดได้หมดแต่เป็นเพราะว่าพวกพี่วันเนี่ยไปโดยแบบว่าไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ ก็เลยไม่ได้บอกน้องว่าให้กำหนดจิตให้ขอดูอดีตชาติขออะไรซึ่งตรงนั้นน่ะทำได้ แต่ด้วยความที่ตรงนี้เป็นเขตห่วงห้ามแล้วนะคะเห็นน้องว่าครั้งหลังมาเนี่ยรู้สึกจะเป็นเขตของ บริเวณที่สงวนไม่ให้ใครเข้าไปแล้ว อันนี้ก็เลยไม่แน่ใจแต่เคยมีความหวังครั้งหนึ่งเคยมีน้องมาชวนไป พี่วันก็เลยอธิษฐาน ว่าถ้าท่านรับ ถ้าบุญน้องเขาถึง น้องเขาจะจองเครื่องให้พี่วันด้วยนะ นู่นนี่นั่นน่ะ ปรากฏอยู่ดีๆมีโควิดมาพี่วันก็รู้แล้วว่าเข้าไม่ได้พี่วันก็เลยแบบเงียบไม่กล้าที่จะไป ก็ถือว่าตรงเนี้ยท่านยังไม่อนุญาต ยกเว้นว่าท่านอนุญาตเนี่ยเพราะพี่วันเชื่อตรงนั้นน่ะเป็นศาลเก่าแล้วก็เป็นอะไรที่ เหมือนเป็นที่ประทับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำตั้งแต่ตอนท่านเนี่ยยังอยู่มุงสังกะสีเหมือนคนก่อสร้างนะฮะ ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่พี่วันเนี่ย ไปปุ๊บได้ยิน สัมผัสจากต้นโพ น่าจะเก่าแก่แหละแล้วก็มีเสียงแบบพูดออกมาเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะ ผู้ปฏิบัติธรรมที่จะมาช่วยเหลือเราทำให้บริเวณตรงนี้สะอาดโอ้โห นะ กวาดกันแบบกวาดใบไม้กวาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจากนั้นก็บวงสรวงก็ตั้งบวงสรวงเองท่านก็ไม่ได้พาทำนะท่านอยากดูว่าเนี่ย ตรงเนี้ย เป็นตรงที่พ่อองค์ปฐมให้กถา กับหลวงพ่อฤาษีลิงดำถ้าวันชิตาเนี่ย ได้พบได้เจอก็ขอนะ เชื่อไหมว่าพวกพี่วันออกจาก สถานธรรมตรงนั้นแล้วแบบดึกแล้วค่ะตอนเชิญธรรม น่าจะ2 ทุ่มกว่าแล้วมั้ง เขาก็สวดมนต์อะไรกันเสร็จ ไปนั่งทาน อาหาร ท่านก็ยังตามไปบอกอีกอะค่ะว่าปู่ก็มาซื้อกระทาอยู่แถวๆร้านนี้แหละ แล้วก็เอาไปลง ให้พ่อองค์ปฐมลงให้หรือพระพุทธเจ้า5พระองค์ก็ได้เนี่ยคือเหตุหนึ่งที่พี่วันเนี่ยต้องมาเล่าบอกน้องๆว่าเนี่ยเกิดจากการที่หนึ่งพี่วันก็ไม่แผนไว้ว่าพี่วันไปตรงนั้นเนี่ยพี่วันแค่เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่ไปกับกลุ่มน้องๆที่ธรรมดามากเหมือนเป็นแบบ ไปศึกษาค่ะแต่ถามจริงๆอ่ะ น้องถามพี่วันน้องรู้หมดแหละ จริงๆพี่วันไม่ได้เรียนจากคนที่เป็นเนื้อตัวชีวิตที่มีชีวิตพี่วันถูกสอนมาจากข้างบนแล้วตัววิชานี้แต่เพียงแต่พี่วันไม่รู้เขาเทียบว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรเข้าใจนะคะ นะนี่คือสิ่งที่น้องๆทุกคนเนี่ยที่มีอภิญญาสมาบัติแล้วเป็นของเก่าตัวเนี้ยมาแล้วน้องเนี่ยประกาศตนว่าน้องเป็นชาติสุดท้ายแล้วน้องขอทำงานเพื่อเบื้องบนแล้วน้องจะถูกเลือก นะ ถ้าพี่วันจำไม่ผิดนะ ทุกคนที่ไปแล้วกลับมาเนี่ยก็มีเรื่องแบบประสบความสำเร็จแบบเยอะเยอะหลายคนมากเลยในกลุ่มก็มีแค่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ11คนมั้ง นะ ชุด11คนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าโหกระหือกระหอบนะต้องวิ่งเท้าเปล่านะ แล้วมีการก่อสร้างด้วย แต่ก็ไม่มีใครแบบว่าโดนอะไรบาดเจ็บเท้าหรืออะไรซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกมากคือเขากำลังสร้าง พระพุทธเจ้า5พระองค์ด้วยแล้วก็ ก่อสร้างข้างในอะค่ะเยอะ แต่ด้วยความศรัทธาทำให้พวกเราวิ่งแบบว่าโอ้กระเจิดกระเจิงนะเพื่อจะไปเห็นกถาของ พ่อฤาษีพ่อฤาษีบอกว่า เวลาพ่อองค์ปฐมบอกว่าคนนี้จิตอ่อนแล้วไปฝากไปดูนิพพานแล้วไม่กลับมาต้องเคาะหนึ่งทีให้กลับมา เคาะหนึ่งทีให้ เขาเรียกว่าถอดจิตได้ประมาณนี้ค่ะพี่วันก็เลยว่าเอ๊ะกถานี้มันก็แบบ มัน Amazing นะอยากเห็นก็เลยเล่าบอกพวกน้องว่าเราจะมีโอกาสเห็นไหมกลัวว่ากถาตัวนี้ไปตกอยู่กับคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วท่านอาจารย์ก็บอกว่าไม่ได้ตกอยู่ที่ไหน ยังบูชาไว้แต่อยู่ที่ตรงตำแหน่งแถวๆนั้นแหละ ทำให้แบบได้ไปโดยบังเอิญอันนี้ก็มาเล่าบอกนะคะสุดท้ายไม่ได้เห็นกถาแต่ได้กถากลับมาแล้วก็ได้ไปลงที่พ่อพระพุทธเจ้า5พระองค์นะตอนนี้กถาก็ ก็มาอยู่ที่นี่แหละ นะ วันนี้ก็อยากจะถามน้องๆ
พี่วันคะกราบขออนุญาตค่ะพี่วันลืมช่วงตอบคำถามไหมคะ
อ้าวเหรอ เอาไหนน้องว่าสอนทำกันแล้ว อ๋อจะตอบด้วยโอเค งั้น พี่วัน ม
ทราบพี่วันสะดวกไหมคะ
ี สะดวกค่ะ ก็ช่วยกันตอบอะไรก็ได้ เพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ใช่ไหม ยังมีเวลาอยู่เนาะ อือฮึ
พอดีมีคนลงชื่อไว้6ท่านนะคะพี่วัน
6ท่าน ตอบได้เลย อ่านมาเลยท่านที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6อ๋อสรุปว่า
อ๋อเนี่ย
วันนี้น้องแพนไว้ก็คือจะมีตอบคำถามอยู่6คนใช่ไหมคะ
ค่ะ